นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่าย ๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจ ต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับต๊อดสถานีการจนมณีเสถียรนะคะ ในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยนะคะ ทาง Joy and Coin Corporation ค่ะ เรามีเรื่องราวดีๆ มีโอกาสดีๆ ที่มามอบให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบนะคะ ที่สำคัญวันนี้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆ มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ซึ่งอดีตนะคะ ก็แน่นอนท่านเป็นทั้งเภสัชกรนะคะ แล้วก็ยังเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะคะ รวมถึงท่านจบการศึกษาทางด้านด็อกเตอร์เกี่ยวกับทางด้านชีวเคมีโดยเฉพาะค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะท่านเป็นนักวิชาการที่มีความรู้ความชำนาญ ความเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับทั้งทางด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและยา แล้วก็ได้รับการยอมรับจากทั้งสมาชิก แล้วก็ประชาชนทั่วไปจำนวนมาก วันนี้ท่านให้เกียรติกับรายการของเราค่ะ ท่านดรเทพินพยัคฆชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านดรเทพินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นต้องถามท่านดรก่อนเลย วันนี้เราพูดถึงผลิตภัณฑ์แซนสมาร์ทกัน
ครับ
คืออะไรคะท่านดร
แซนสมาร์ทนี่เป็นชื่อของ น้ำผลไม้จากมังคุดฮะ
ค่ะ
ชื่อว่าแซนสมาร์ทครับ
ค่ะก็คือเป็นน้ำผลไม้จากมังคุด 100% แสนสมาร์ทนะคะทีนี้ว่าปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้นนะคะจากที่บางคนอาจจะชอบแต่ก่อนนู้นเนี่ยชอบบริโภคน้ำหวานน้ำอัดลมก็เลิกละหันมาดูแลตัวเองเยอะขึ้นแล้วก็มาทานน้ำผลไม้ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำทับทิมน้ำฝรั่งน้ำมังคุดก็เห็นเยอะแยะทั่วไปเลยทีนี้น้ำผลไม้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะท่านดร.
ครับ คือชีวิตคนเรานี่นะฮะที่เราอยู่ได้ทุกวันนี่ต้องกินถูกไหมฮะต้องบริโภคโดยเฉพาะอาหารที่จำเป็นที่ร่างกายเราสร้างไม่ได้ก็คือพวก แร่ธาตุวิตามินอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นที่เราอยู่ทุกวันก็คือต้องอาศัยอาหารและโดยเฉพาะ
ค่ะ
ทุกวันนี้คนตระหนักว่า ประโยชน์เนี่ย มากมายเลยในน้ำผลไม้เพราะฉะนั้นคนก็เริ่มนิยมเข้าใจที่จะรักษาสุขภาพก็ดื่มน้ำผลไม้กันเยอะแยะเลยแล้วก็น้ำผลไม้ที่มีหลากหลายก็มีประโยชน์ไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
มีสารอาหารมีแร่ธาตุมีคุณประโยชน์จากสารสำคัญไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการบริโภคน้ำผลไม้หลากหลายจึงเป็นการดีเพราะเราจะได้สิ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เราต้องการ ครบถ้วนแต่ไงก็ตามเรายังไงก็ไม่ครบหรอก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่า น้ำผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆก็คือน้ำมังคุด ถ้าเทียบกับราสเบอรี่สตรอเบอรี่หรือน้ำทับทิมน้ำอะไรแล้วก็น้ำมังคุดมีประโยชน์
อืม อืม
ในด้านสุขภาพได้สูง
ค่ะ
สูงมากๆนะฮะ
ค่ะก็เลยเกิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าเลือกที่จะบริโภคน้ำมังคุดเนี่ยก็จะมีสารสำคัญหรือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายอีกแบบหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างสูงด้วยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเคยได้ยินแต่บางคนเคยบริโภคเคยทานกันมาบ้างแล้วนะคะสำหรับน้ำมังคุดนี้นะคะอันนี้คือมันจะช่วยร่างกายในด้านไหนบ้างคะท่านดร.
ครับ จริงๆแล้วน้ำมังคุดนี่เขานิยมดื่มบริโภคกันต่างประเทศนานมากๆเลยนะฮะอย่างที่อเมริกา ยอดขายเป็นพันล้านเลยนะฮะก่อนเราอีกนะทั้งที่
อ๋อเหรอคะ
มังคุดนี่เป็นผลไม้ทางเอเชีย Southeast Asia โดยเฉพาะประเทศไทย
อ๋อ
ที่ต่างประเทศเขาขายกันเป็นพันๆล้าน
อืม
อังกฤษออสเตรเลียหรือพวก ยุโรปก็บริโภคกันแต่นี้ของเรานี่น้ำมังคุดทั่วไปในท้องตลาดมี
ค่ะ อืม
จะเป็นน้ำมังคุดธรรมดาพร้อมดื่ม
ค่ะ
ก็มีประโยชน์ทางโภชนาการนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
นะฮะแต่ว่า จริงๆแล้วมังคุดเองมีประโยชน์สูงสุดอยู่ที่เปลือกด้านในเปลือกด้านในหรือ เขาเรียกว่า pericarp ที่ชิดกับไอ้เนื้อมังคุดนะฮะ
อ๋อ
ประโยชน์ส่วนใหญ่ไปอยู่ตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ค่ะ
บริโภคแต่น้ำมังคุดธรรมดาก็คงประโยชน์จากโภชนาการหรือพวกไฟเบอร์วิตามินแร่ธาตุอย่างเดียว แต่ตอนนี้จริงๆแล้วประโยชน์สูงสุดมันอยู่ที่สารที่มาจากเปลือกมังคุด
ค่ะ
แต่เราไม่ได้กินเปลือก
อ๋อบอกมันทานได้เหรอคะท่านดรบางคนสงสัยว่าเอ๊ะเห็นว่าทานมังคุดก็ทานเป็นลูกหรือบางคนก็ทานแต่น้ำมันทีนี้ถ้าเราจะได้สารประโยชน์ตรงนั้นวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอย่างแซนสมาร์ทนะคะของน้ำมังคุดผลิตภัณฑ์นี้ของท่านดรเนี่ยมันมีความพิเศษมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างยังไงกับท้องตลาดทั่วๆไปอะค่ะ
นะคือทั่วโลกแล้วก็ในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ปัจจุบันก็รู้ว่าแซนโทนนี่เป็นสารที่ธรรมชาติสรรสร้างมาพิเศษเลยสำหรับ ช่วยบำรุงแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันสร้างให้สุขภาพดี และตัวแซนโทนอยู่ที่ เปลือกด้านในที่เรียกว่า pericarp นะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดมังคุดทั้งลูกก็ต้องสกัดเอา แซนโทนจาก pericarp มาด้วยนะฮะจากเปลือกด้านในเพราะฉะนั้นตอนนี้แซนสมาร์ทก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากตัวเนื้อมังคุดทั้งลูกแล้วก็สกัดแซนโทนเปลือกด้านในเอามาผสมแล้วก็ยังมีจากเม็ดเพราะฉะนั้นได้ทั้งลูกเลยเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้รับก็คือประโยชน์สูงสุดคือเราได้แซนโทนซึ่งมีปริมาณสูงพอที่จะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ช่วยบำรุงแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันประโยชน์แก่ร่างกายนะฮะ
ค่ะ ค่ะท่านดรพูดแบบนี้คือสกัดออกมาเราได้ประโยชน์สูงสุดแบบนี้มันเหมือนกับการที่เราเนี่ยทานผลไม้ทานสิ่งที่ได้จากธรรมชาติและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายแบบนี้อยากให้ท่านดรช่วยขยายความนิดนึงในเรื่องของธรรมชาติบำบัดนะคะในการดูแลรักษาร่างกายเนี่ยค่ะ
ปัจจุบันนี้ธรรมชาติเนี่ย เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปถ้าใครไปฝ่าฝืนธรรมชาติก็จะเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ต่างๆเพราะว่าปัจจุบันนี้มีความเจริญทางด้าน สุขภาพงานวิจัยชี้ชัดเลยนะฮะ
ค่ะ
เรื่องอาหารเสริมเรื่องผลิตภัณฑ์ สารจากธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยให้ประโยชน์เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าธรรมชาติเนี่ยช่วยชีวิตคนเราได้เพราะว่าชีวิตเราเป็นธรรมชาตินะฮะการที่เรา
ค่ะ
ทำตัวคล้อยตามธรรมชาติไม่ฝ่าฝืนไม่ขัดขืนธรรมชาติเราจะมีสุขภาพดีอายุยืนยาวนะฮะเพราะฉะนั้น การที่เรา ใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติการกินอยู่หลับนอนชีวิตประจำวันออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องอาหารถ้าบริโภคครบถ้วนจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะเป็นการสร้างสุขภาพ
ค่ะ
นะไม่ใช่การรักษา
อืม ค่ะ
สร้างสุขภาพให้แข็งแรงพอสุขภาพแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนี่ คุณไม่ป่วยเพราะร่างกายมีกลไกแห่งการรักษาตัวเอง
อืม ค่ะ
ชีวิตก็แข็งแรง ยืนยาวนะฮะ
ค่ะฟังดูเหมือนง่ายแต่ทำยากนะคะท่านดรคือบางคนบอกว่าทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายคือทำตัวให้ใกล้เคียงจากธรรมชาติเอาสิ่งดีๆจะได้แบบว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยปล่อยให้ร่างกายเสื่อมมีโรคมาก่อนรักษาก็จะยากแต่ถ้าดูแลให้ดีอยู่เสมอเนี่ยจะง่ายกว่า ฟังเหมือนจะง่ายแต่ทำยากจังเลยบางคนบอกว่าโอ้โหเสื่อมแล้วค่ะท่านดรคืออาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองได้ดีพอทีนี้พอความเสื่อมมันมาเยือนความเสื่อมที่เขาบอกว่าเสื่อมเรื้อรังเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงคะท่านดร
อ๋ออันนี้มัน เป็นความเสื่อมธรรมชาตินะฮะคำว่าเรื้อรังคือว่ามันเกิดนานมันไม่ได้เกิดแค่ข้ามคืนข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีเป็นสิบสิบปีโรคเสื่อมเรื้อรังนี่เป็นโรคที่เกิดจาก พิษภัยจากที่เราได้รับจากสิ่งแวดล้อมไม่ว่าอากาศ
ค่ะ
อาหารน้ำพวกนี้มีพิษมีภัยจาก สารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระ แล้วขณะเดียวกันตัวเราเองก็เหมือนกัน ความเสื่อมในร่างกายก็ เกิดจาก oxidative stress คือความเครียดเนี่ยความเครียดวิตกกังวลอันนี้ร้ายแรงมากนะฮะมันจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เต้าตัวอนุมูลอิสระนี่เป็นที่รู้กันทั่วไปว่า มันมีพิษร้ายแรงมากมันจะทำให้เกิดโรคแห่งความเสื่อมมันเปิดช้าๆช้าๆช้าๆ
ค่ะ
มัน attack ที่ตัว ยีนตัว DNA ตัวเซลล์เซลล์ค่อยๆกลายพันธุ์ทีละเล็กทีละน้อย5 ปี10 ปี20 ปี เซลล์เปลี่ยนกลายเป็นเซลล์มะเร็งนี่คือโรคเรื้อรัง
น่ากลัวมากเลย ค่ะ
แล้วโรคเรื้อรังมีเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น hyper ทั้งหลาย
อืม
hypertension ความดันสูงไขมันสูง น้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็ โรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์
ค่ะ
กระดูกพรุน
โอ้โห
นะฮะแล้วก็ข้อต่อกระดูกไม่ดี
ค่ะ
ดวงตาเสื่อมเกิดต้อกระจกโอ้เยอะแยะเลยและสุดท้ายที่ร้ายแรงเดี๋ยวนี้คนตายเยอะมากเลยนะฮะทั่วโลกเลยโดยเฉพาะประเทศไทย
ค่ะ
โรคอะไรรู้ไหม
โรคอะไรคะอาจารย์
มะเร็ง
โห
cancer เนี่ยโอ้โหอันตรายที่สุด
น่ากลัวมากค่ะ
นี่มันเกิดจากไอ้พิษของอนุมูลอิสระที่เลื้อรังยาวนานเป็น10 20 30 ปี
อื
แล้วเป็นแล้วก็รอดยาก
ม ค่ะบางคนนี่คือไม่รู้ตัวเลยนะคะดูเหมือนไม่มีอะไรดูร่างกายปกติแต่พอไปหาหมอรู้ตัวตรวจเจออีกทีคือเป็นแล้ว
นะ
นะคะก็อันนี้ก็คือเกิดจากความเสื่อมเรื้อรังที่เราปล่อยไว้เป็นเวลานาน
เสื่อมเรื้อรัง นะแล้วโรคเรื้อรังก็คือโรค ที่กล่าวนี่แหละฮะ
โอ้โหแบบนี้เนี่ยแต่ว่าตอนแรกท่านดรเทพินบอกว่าธรรมชาติเนี่ยสามารถช่วยเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเราเอาธรรมชาติมาช่วยเราก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วสิคะท่านดรแบบนี้
คือไม่หมายความอย่างนั้นนะฮะคือการรักษาโดยหมอหรือ
ค่ะ
แพทย์แผนปัจจุบันเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นการรักษาโรครักษาโรค
ค่ะ
รักษาอาการที่เกิดนะฮะหรืออาจจะมีการผ่าตัดอะไรนั่นเป็นการรักษาโรคโดยตรง
อืม
แต่การที่ใช้ธรรมชาติช่วยเนี่ยก็เป็นแนวทางการรักษาอีกทางหนึ่งนะอีกทางหนึ่งไม่ได้โต้แย้ง แล้วก็ไม่ได้ขัดกันแล้วก็ไม่ใช่แพทย์ทางเลือกแต่เป็นแพทย์วิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันที่ทั่วโลกขณะนี้เริ่มยอมรับมากเพราะว่า
ค่ะ
การรักษาอันนี้คือรักษาด้วยอาหาร
ค่ะ
บำรุงร่างกายชีวิตประจำวันอาหารเสริม
อ๋อค่ะ
แล้วก็สารสำคัญจากธรรมชาติที่เขาเรียกว่า phytochemical คือสารที่ธรรมชาติมันสร้างอย่างแซนโทนเงี้ยธรรมชาติสร้างไว้เพื่อมนุษย์เรา
อืม ค่ะ
นะเพื่อที่จะได้สร้างสุขภาพนะ build up ไงฮะ
อืม
สร้างสุขภาพให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทำให้ระบบมัน balance กลับมาสมดุลขึ้นใหม่
อืม ค่ะ
เพราะนั้นนั่นหมายความว่าคนเราเนี่ย ความเสื่อมภูมิคุ้มกันลดลงแต่การที่ใช้ธรรมชาติบำบัดก็คือ อาหารจำเป็นมากอาหารคือ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเพราะนั้นอาหารนี่จะ build up จะค่อยๆสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นเรารักษาสองด้าน
ค่ะ
ด้านหนึ่งหมอด้านนี้รักษาร่างกายรักษาตัวเรา
ค่ะ
แล้วร่างกายเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า self defense mechanism คือกลไกแห่งการรักษาตัวเอง
อืม อืม
หมอที่วิเศษที่สุดคือตัวเรา
ค่ะ
ไม่ใช่หมอ <laughs> ตัวเรานี่แหละถ้า ได้ทุกอย่างครบภูมิคุ้มกันคุ้มเราหายเองเพราะฉะนั้นเป็นการรักษาควบคู่นะฮะปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า
โอ้โห ค่ะ
ศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ใหม่นี่เรียกว่า nutritional immunology
อ๋อ
คือโภชนาการบำบัดโดยการกินอาหารนี่แหละ
ค่ะ โอ้โห
นะฮะ
ค่ะ คนหันมาให้ความสำคัญกันค่อนข้างเยอะตอนนี้ในเรื่องของโภชนาการการดูแลตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องรอให้โรคแห่งความเสื่อมมาเยือนคุณ อย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานจนเป็นก่อน ต้องดูแลตัวเองค่ะ ที่สำคัญวันนี้เนี่ยน้ำมังคุดแซนสมาร์ทมีจุดเด่น แล้วก็แน่นอนมีสารอาหารสำคัญที่ช่วยร่างกายคุณได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกกันค่ะ